พ่อบ้านราชาปีศาจ 429 เฮ้ย วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ100 ปีของท่านพ่อ และคนทั้งอาณาจักรต่างพากันเฉลิมฉลอง เออ พวกท่านอุตส่าห์เดินทางมาไกลจากอาณาจักรเฉินหลง นับว่าเป็นเกียรติจริงๆหรือแก่เราทุกคนจริงๆ ณ ห้องจักรพรรดิ ทุกคนมากันครบแล้วสินะ ฝ่าบาท แขกของท่านทุกคนมาถึงแล้ว โปรดสั่งการด้วย เออ ดีมาก ในที่สุดมันก็มาถึงได้สักที หมากกระดานนี้มันใกล้จบแล้ว ราชโองการลับไข่มุก100 ปีของข้าได้เริ่มขึ้นแล้ว ทุกอย่างจะกลายเป็นของข้าทั้งหมด ฝ่าบาทเสด็จแล้ว เอ๊ะ เออ ไหนไหนไหน วันนี้เป็นวันเกิดของข้า ทุกคนล้วนต่างเฉลิมฉลองให้ข้า ข้าหวังว่าทุกคนที่นี่จะได้สนุกไปกับงาน โดยเฉพาะทูตพิเศษจากอาณาจักรเซินหลงด้วยนะ <laughs> ขอบพระคุณฝ่าบาท ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นหมื่นปีเป็นพันปี เนื่องในโอกาสวันครบรอบ100 ปีของท่านพ่อ ข้าได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษไว้ให้ และขอให้ท่านพ่อและจักรพรรดิมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ปกครองประสบนิกรต่อไป โอ้ องค์รัชทายาทเจ้านั้นฉลาดหลักแหลมเสมอ ข้ายินดีรับของขวัญจากเจ้า ชักตื่นเต้นแล้วสิ ว่าจะเป็นอะไร <laughs> อืม เออ ไม่จริงนะนั่นมัน ภาพวาดเจียงสานเสจิของตันชิงเฉิงไม่ใช่หรือ ใช่แล้ว ท่านถั่วป้านั่นมีสายตาที่เฉียบคมยิ่งนักถูกแล้วนี่คือผลงานชิ้นเอกของท่านผู้นั้น เจียงซานเสจิ เฮ้อ มันก็แค่ภาพวาดไม่ใช่หรือไงไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย อย่างที่ทุกคนทราบดีไม่ว่าอาณาจักรเซินหลงหรือว่าเทียนอยู่ของเราล้วนเป็นอาณาจักรเล็กๆในทวีปเจียวจัว เอ๊ะ และเมื่อ800 ปีก่อนก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวเขานั้นถูกกล่าวขานว่าแข็งแกร่งที่สุดในซีจัวและยังเป็นผู้ที่หลงใหลในพู่กันและภาพวาดอีกด้วย ว่ากันว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเอาชนะนิกายหลักทั้ง10ของทวีปมาแล้ว และมีข่าวลือที่ว่างานชิ้นเอกที่สุดของเขาก็คือภาพเตียงซันเซจิ เพราะเขาเองได้ผ่านหุบเขาต่างๆที่อันตรายต่างๆนานามามากมาย ทำให้เขาได้ทำภาพเขียนนั้นสูญหาย ทำให้เขาเคยประกาศว่าใครก็ตามที่นำภาพนี้ไปคืนให้เขาได้ เขาจะทำให้ความปรารถนา หรือหนึ่งอย่างเป็นจริง และหากตำนานนั่นเป็นเรื่องจริงแล้วก็ ถ้าภาพนี้ตกมาอยู่ในอาณาจักรเทียนอยู่ก็เท่ากับว่าจะกลายเป็นอันตรายสำหรับอาณาจักรเราด้วย ยังไงก็ต้องรู้เรื่องภาพวาดนี้ให้ได้ หืม เช่นนั้น ถ้าขอถามองค์ชายหน่อยว่าตอนนี้ตันชิงเฉินผู้นั้นอยู่ที่ไหน เอ๊ะ หืม ทำไมเขาถึง ฮ่าฮ่า มีตำนานกล่าวไว้ว่าท่านผู้นั้นได้หายสาบสูญไป100 ปีก่อน ที่อยู่ของเขานั้นคลุมเครือไม่มีใครรู้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหน อ้าว ในเมื่อไม่เจอตัวเขาแล้ว มันจะมีภาพนั้นได้ยังไงกันล่ะ เอ๊ะ ถูกแล้ว เพราะเจ้าของภาพนั้นก็หายตัวไปกว่า800 ปีสุดท้ายแล้ว นั่นมันก็แค่ภาพวาดไม่ใช่ภัยคุกคามอะไร ชิ เจ้าบ้านี่มันกำลังฉีกหน้าข้าและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาทั้งหมด องค์รัชทายาทมีน้ำใจยิ่งนัก และหนทางที่จะขึ้นเป็นจักรพรรดินั้นจะต้องเข้าใจหัวอกประชาราษฎร์และผู้ที่ชนะใจประชาชนเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าเจ้ายังพึ่งพาของนอกรีตแบบนั้น แม้เจ้าจะได้มันมา แต่มันก็จะอยู่ได้ไม่นาน ถึงแม้ภาพนี้จะไม่มีผลต่อบ้านเมือง แต่มันก็ยังเป็นผลงานศิลปะชิ้นเอกอยู่ดี ข้าขอยอมรับมัน มาสิ ข้าจะตบรางวัลให้ ขอบพระคุณท่านพ่อ เอ๊ะ ข้าเองขอให้ท่านพ่อและองค์จักรพรรดิผู้เป็นแสงสว่างของอาณาจักรมีอายุยิ่งยืนนานอยู่คู่กับอาณาจักรสืบไป ฮ่าฮ่า วันนี้ข้านั้นก็มีของขวัญสุดพิเศษที่จะแสดงถึงความจริงใจของลูกคนนี้ นี่คืออาวุธวิญญาณขั้นแปดเง่าทลายเมฆา ซึ่งหายากยิ่ง หืม ข้าขอมอบสิ่งนี้ให้ท่านพ่อ เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วจะให้ท่านพ่อเอามันไปทำอะไรเลย เอ๊ะ แน่นอนที่ท่านพ่อกล่าวแบบนั้นก็เพื่อปกป้องหน้าของท่านพี่สินะ แต่ท่านพ่อยังไงข้าว่าอาวุธวิญญาณขั้นแปดของข้านี้ยังไงมันก็ดีกว่าภาพวาดของท่านพี่ใหญ่แน่นอน ตกลงตกลงข้าจะรับมันไว้และจะมอบ หรือและจะขอมอบมันให้เจ้าแล้วกัน เออ ข้าหวังว่าเจ้าจะใช้มันต่อสู้เพื่อปกป้องอาณาจักรเทียนอยู่สืบไป เอ๊ะ ช้าก่อน ทำไมท่านพ่อถึงไม่รับมันไปล่ะ หรือว่าอาวุธวิญญาณของข้านั้นด้อยกว่าภาพวาดของพี่ชายข้างั้นเหรอ ท่านพ่อได้โปรดพิจารณาใหม่ด้วย ลูกข้าจำเอาไว้ซะ ทุกอย่างที่เจ้าได้รับก็คือสิ่งที่ข้ามอบให้ และถ้าข้าไม่ได้มอบให้ เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ได้อะไรทั้งนั้น เจ้าเข้าใจไหม ดูเหมือนว่า จักรพรรดิผู้นี้จะไม่ได้ใจดีเหมือนภาพลักษณ์ของเขาเลยสินะ จบแล้วนะครับสำหรับตอน 429 อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ